พระไตรปิฎกสยามรัฐภาษาไทย เล่มที่หนึ่ง หน้าเก้า ข้อที่สี่ เวรัญชพราหมณ์แสดงตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว เวรัญชพราหมณ์ได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านพระโคดมเป็นผู้เจริญที่สุด ท่านพระโคดมเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ข้าแต่ท่านพระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์ดียิ่งนัก ความเลื่อมใสของข้าพระพุทธเจ้าดียิ่งนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่าคนมีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงท่านพระโคดม พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป และขอพระองค์พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จงทรงรับอาราธนา อยู่จำพรรษาที่เมืองเวรัญชาเพื่อข้าพระพุทธเจ้าเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาด้วยพระอาการดุษฎี ครั้นเวรัญชาเวรัญชพราหมณ์ทราบการรับอาราธนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ลุกจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้วหลีกไป